ความจริงที่ควรรู้อาหารห้าอย่างกินผิดเวลาไปส่งผลกับร่างกายด้วยสวัสดีค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าใครก็อยากมีสุขภาพที่ดีไม่ต่างกันดังนั้นการดูแลสุขภาพด้วยการหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอกินอาหารที่มีประโยชน์เป็นประจำจึงเป็นวิธีที่ง่ายและหลายๆคนก็เลือกทำเป็นประจำและวิธีนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นวิธีที่ให้ผลลัพธ์ดีซะด้วยค่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะคะอาหารทุกอย่างก็ใช่ว่าจะกินช่วงเวลาไหนก็ได้นะเพราะอาหารบางอย่างถ้าหากกินไม่ถูกช่วงเวลาก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพได้ทั้งอาจจะทำให้เกิดอาการปวดต่างๆตามร่างกายอีกทั้งยังทำให้ร่างกายอาจจะได้รับสารอาหารที่ดีได้ไม่เต็มที่ด้วยดังนั้นวันนี้สุดติ่งจึงมีห้าอาหารใกล้ตัวที่อยากแนะนำว่าควรเลือกกินเวลาไหนดีถึงจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมาบอกให้ได้ทราบกันค่ะและที่สำคัญอาหารเหล่านี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆด้วยงั้นไม่รอช้าค่ะมาเช็คกันเลยดีกว่าว่ามีอาหารชนิดใดบ้าง หนึ่ง ข้าว ข้าวเป็นอาหารจานหลักที่ต้องกินกันทุกวันอยู่แล้ว อีกทั้งข้าวยังเป็นอาหารที่สามารถทำกินได้ทั้งเมนูอาหารคาวและหวาน เพื่อช่วยเติมเต็มพลังงานให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดี และเชื่อว่าทุกท่านก็คงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ข้าวคืออาหารที่สามารถกินได้ตลอดทั้งวัน เพื่อที่จะได้ช่วยให้ร่างกายมีเรี่ยวแรงพร้อมที่จะสู้งานได้ แล้วรู้หรือไม่คะว่าข้าวคืออาหารที่ควรกินในมื้อเช้า และมื้อเที่ยงเท่านั้นนะคะส่วนมื้อเย็นนั้นถ้าเลี่ยงการกินข้าวได้ก็จะดีมากๆ เพราะข้าวเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูง จึงเป็นเรื่องปกติที่กินข้าวแล้วทำให้มีเรี่ยวแรงมากยิ่งขึ้น แต่การกินข้าวในมื้อเย็น กลับจะทำให้ระบบเผาผลาญของร่างกายทำงานหนัก กระบวนการย่อยอาหารก็อาจจะทำงานจนเลยเถิดไปถึงช่วงเวลานอนพักผ่อน จึงส่งผลทำให้ร่างกายตื่นตัวและนอนไม่หลับได้ ดังนั้นมื้อเย็นจึงเป็นมื้อที่ควรเลี่ยงการกินข้าวหรืออาหารหนักๆไปเลย แล้วให้หันมาเลือกกินเป็นผักและผลไม้แทนจะดีกว่านะคะ อย่างเช่นแอปเปิลเขียว เสาวรส ฝรั่ง หรือกีวี แต่ก็แนะนำให้กินในปริมาณเล็กน้อย และควรกินก่อนเข้านอนสักครึ่งชั่วโมง ก็จะช่วยให้นอนหลับสบายตลอดทั้งคืน แถมยังไม่ต้องรู้สึกหิวกลางดึกอีกด้วย ที่สำคัญหมดห่วงเรื่องน้ำหนักตัวที่จะเพิ่มขึ้นจากการกินผลไม้แทนการกินข้าวในมื้อเย็นไปได้เลยค่ะ เพราะผลไม้เหล่านี้เป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำ คาร์โบไฮเดรตน้อย และให้พลังงานต่ำนั่นเองค่ะ สอง เนื้อสัตว์ สำหรับอาหารที่ทำมาจากเนื้อสัตว์ต่างๆ เป็นเมนูที่ควรกินในมื้อเช้าหรือมื้อเที่ยงเท่านั้นนะคะ เพราะเนื้อสัตว์ที่เรากินเข้าไปนั้น ระบบย่อยอาหารจะทำการย่อยนาน ห้าถึงหก ชั่วโมงเลยทีเดียว ยิ่งถ้าหากเลือกกินเป็นเมนูเนื้อสัตว์ที่นำไปทอด หรือเนื้อสัตว์ติดมัน ระบบย่อยอาหารยิ่งทำงานหนักมากยิ่งขึ้นไปอีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการกินเมนูเนื้อสัตว์ก็ไม่ได้ส่งผลเสียต่อสุขภาพมากนักหรอกนะคะ ถ้าหากเลือกกินเมนูเหล่านี้ในมื้อเช้าและมื้อเที่ยง เพราะระบบย่อยอาหารสามารถย่อยได้ตามปกติ แถมร่างกายยังจะนำพลังงานที่ได้จากเมนูเนื้อสัตว์เหล่านี้ไปทำกิจกรรมต่างๆตลอดทั้งวันจนหมด จึงไม่หลงเหลือไว้ให้เกิดการสะสมไขมันส่วนเกิน ที่เหลือไว้ตามอวัยวะส่วนต่างๆ แต่สำหรับเมนูเนื้อสัตว์ทั้งหลายก็ไม่แนะนำให้กินในมื้อเย็นนะคะ เพราะเนื้อสัตว์ติดมันต่างๆ เป็นอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูง และเป็นอาหารที่ต้องใช้เวลาย่อยนาน จนทำให้ระบบการย่อยอาหารไม่ได้พักผ่อน นี่ก็เป็นสาเหตุทำให้ร่างกายตื่นตัวและนอนไม่หลับได้ อีกทั้งการกินอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูง รวมไปถึงอาหารที่ให้พลังงานสูงอย่างเนื้อสัตว์นี้ ยังเป็นต้นเหตุของการเกิดภาวะไขมันสะสมจนทำให้อ้วนได้ และยังเป็นต้นเหตุที่ทำให้เสี่ยงเกิดโรคต่างๆในอนาคตได้อีกด้วย ดังนั้นอาหารมื้อเย็น ถ้าหากต้องการเลือกกินเป็นเนื้อสัตว์ แนะนำให้เลือกกินอกไก่นะคะ เพราะอกไก่เป็นอาหารที่ย่อยง่าย และให้พลังงานไม่สูงมากเหมือนเนื้อสัตว์ติดมันนั่นเองค่ะ สาม กล้วย ต้องขอบอกก่อนเลยว่ากล้วยเป็นผลไม้ที่สามารถเลือกกินช่วงเวลาไหนก็ได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าการเลือกกินกล้วยในตอนเช้า จะช่วยให้ร่างกายได้รับการฟื้นฟูจากความเหนื่อยล้าได้เป็นอย่างดี อีกทั้งกล้วยยังมีส่วนช่วยในการเร่งเผาผลาญน้ำตาลและไขมันได้อีกด้วย แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ การกินกล้วยในตอนเช้าไม่ได้มีดีเพียงแค่นี้ เพราะการกินกล้วยในตอนเช้า ร่างกายยังจะได้รับสารอาหารต่างๆอย่างเต็มเปี่ยมทั้งโพแทสเซียมที่จะช่วยขับโซเดียมออกทางปัสสาวะ แมกนีเซียมจะช่วยควบคุมความดันเลือด และช่วยให้แคลเซียมภายในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงเส้นใยอาหารจะช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายให้ทำงานเป็นปกติ จึงช่วยลดปัญหาอาการท้องผูกได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญการกินกล้วยในตอนเช้า จะทำให้ร่างกายได้รับน้ำที่พอดี จึงมีส่วนช่วยให้การไหลเวียนของเหลวในร่างกายดีขึ้น อีกทั้งการกินกล้วยในตอนเช้าสัก หนึ่งถึงสอง ผล พร้อมกับดื่มน้ำตามมากๆ ยังมีส่วนช่วยลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะตอนเช้าเป็นช่วงเวลาที่เร่งรีบ บางคนอาจจะไม่ได้กินข้าวเช้า แต่การกินกล้วยก็ช่วยให้รู้สึกอิ่มท้องไม่ต่างไปจากการกินข้าวเลยนะคะ อีกทั้งกล้วยยังเป็นผลไม้ที่มีเอนไซม์เยอะ เมื่อกินเข้าไป ระบบย่อยอาหารก็แทบจะไม่ได้ทำงานกันเลยทีเดียว แถมน้ำตาลและพลังงานที่ได้จากกล้วยนั้น ร่างกายก็ยังสามารถนำไปใช้งานได้อย่างรวดเร็ว จนไม่เหลือไว้ให้เกิดการสะสมไขมันตามอวัยวะส่วนต่างๆอีกด้วย ดังนั้นผลไม้อย่างกล้วย จึงเป็นผลไม้ที่อยากแนะนำให้กินในตอนเช้าจะดีที่สุดค่ะ สี่ แอปเปิ้ล ผลไม้เพื่อสุขภาพที่ติดอันดับต้นๆเลยก็คือแอปเปิ้ลนะคะ เพียงแค่เลือกกินแอปเปิ้ลให้ได้วันละหนึ่งผล ก็จะช่วยให้มีสุขภาพที่ดีได้ เพราะแอปเปิ้ลเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามิน เกลือแร่ และสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายชนิด โดยเฉพาะในส่วนของเปลือกและเนื้อแอปเปิ้ลจะมีเส้นใยอาหารที่ชื่อว่าเพคติน ที่มีคุณสมบัติพองตัวได้มาก จึงช่วยเพิ่มกากในทางเดินอาหาร ทำให้อวัยวะในทางเดินอาหารทำงานเป็นปกติ จึงช่วยให้ระบบขับถ่ายมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นการช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ได้ พร้อมทั้งช่วยจับคอเลสเตอรอลไม่ให้ถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย จึงช่วยป้องกันโรคคอเลสเตอรอลในเลือดสูง โรคหัวใจ และความดันโลหิตสูงได้ และเพื่อให้การกินแอปเปิลมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากยิ่งขึ้น แนะนำให้เลือกกินแอปเปิลหลังมื้ออาหารนะคะ เพราะการกินแอปเปิลหลังมื้ออาหาร นอกจากร่างกายจะได้รับสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์แล้ว สารเพคตินซึ่งเป็นไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำ จะทำหน้าที่ช่วยเปลี่ยนน้ำในกระเพาะอาหารให้เป็นเจล กินแอปเปิลจึงช่วยให้รู้สึกอิ่มท้องนานขึ้น อีกทั้งระบบย่อยอาหารก็จะทำงานแบบค่อยเป็นค่อยไป น้ำตาลในเลือดก็จะยังคงระดับสมดุล ที่สำคัญไม่กระตุ้นให้อินซูลินผิดปกติ และลดการอยากของหวานได้เป็นอย่างดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผลไม้อย่างแอปเปิลก็ไม่แนะนำให้กินในมื้อเย็นนะคะ เพราะแอปเปิลเป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง เมื่อร่างกายได้รับเข้าไป ก็จะทำให้กระบวนการย่อยอาหารทำงานช้าลง และอาจจะทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะอาหารได้ จนอาจจะทำให้นอนหลับไม่สบายนั่นเองค่ะ ห้า ส้ม ส้มจัดว่าเป็นผลไม้ที่เหมาะมากๆที่จะกินในตอนเช้านะคะ ไม่ว่าจะกินแบบสดหรือจะนำมาคั้นเป็นน้ำผลไม้ ยังไงร่างกายก็ยังได้รับสารอาหารที่ดีจากส้มอย่างมหาศาลเช่นเดิม และสำหรับเหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้องเลือกกินส้มในตอนเช้า เพราะว่าส้มเป็นผลไม้ที่มีวิตามินดีสูง ซึ่งสารอาหารชนิดนี้เมื่อร่างกายได้รับเข้าไป ก็จะมีส่วนช่วยให้การดูดซึมสารอาหารต่างๆจากอาหารที่เรากินเข้าไปในตอนเช้าดูดซึมได้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์จากอาหารได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งส้มยังมีไฟเบอร์สูง ที่จะทำหน้าที่ช่วยให้ระบบขับถ่ายมีความคล่องตัว และช่วยให้รู้สึกอิ่มนาน จึงช่วยลดการกินจุบกินจิบระหว่างวันได้ อีกทั้งส้มยังเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงด้วยเช่นกัน จึงมีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ช่วยลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุน โรคซึมเศร้าและโรคมะเร็งได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่แนะนำให้กินส้มในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ เพราะส้มก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลและแคลอรี่สูง จึงแนะนำให้กินแค่เช้าละหนึ่งผล ก็ช่วยให้มีสุขภาพที่ดีแล้วล่ะค่ะ และอีกอย่างไม่แนะนำให้กินส้มในมื้อเย็นนะคะ เพราะส้มมีไฟเบอร์สูง ซึ่งจะทำให้กระบวนการย่อยอาหารทำงานช้าลง และอาจจะทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะ จนอาจจะทำให้นอนหลับไม่สบายได้ค่ะ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ